สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับ คือจุดกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ ย้อนเวลากลับไปประมาณ สิบสามพันแปดร้อย ล้านปีเลยนะคะ
ใช่ครับ โดยเราจะอ้างอิงเนื้อหาจากกำเนิดจักรวาล Big Bang ถึงโลกของเรา มาลองสำรวจการเดินทางที่เอ่อน่าทึ่งนี้กันครับ
ค่ะ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ อย่างแรกเลยนะคะ ที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิด คือภาพจำของ Big Bang ว่าเป็นเหมือนระเบิดตุ้มใหญ่ ๆ
ครับ
ผมก็เคยคิดแบบนั้น
จริงๆ แล้วไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ แต่มันคือการที่ตัวอวกาศเองเนี่ยขยายตัวอย่างรวดเร็วมาก
อ๋อ ตัวอวกาศขยายตัว
ๆ ใช่ครับ จากจุดเริ่มต้นที่เล็ก เล็กกว่าอะตอมอีกนะคะ ที่เราเรียกว่า singularity
Singularity
ค่ะ จุดนั้นมีความหนาแน่นสูงมาก แล้วก็ร้อนจัดแบบอืมจินตนาการตามได้ยากเลยค่ะ
โอ้ไม่อยากจะนึกภาพตามเลยค่ะ คือมันไม่ใช่ระเบิดในอวกาศ แต่เป็นตัวอวกาศเองที่เริ่มขยายออกมาจากจุดเล็กๆนั้น
ถูกต้องครับ แล้วเอ่อช่วงเสี้ยววินาทีแรก ๆ เลย มันเป็นยังไงต่อครับ มันเร็วมากๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ในช่วงเวลาที่สั้นมาก ๆ จริง ๆ ที่นักฟิสิกส์เรียกว่า Planck time เนี่ยนะคะ สภาวะมันเอ่อมันสุดขั้วมาก
ครับ
จากนั้นก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า cosmic inflation หรือการพองตัวครั้งใหญ่
การพองตัว
ค่ะ จักรวาลขยายขนาดจากที่เล็กจิ๋วเดียว ไปเป็นขนาดที่ใหญ่โตมหาศาลในเวลาแค่พริบตาเดียวเลยค่ะ
เหมือนเราเป่าลูกโป่งอย่างนั้นเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ จากจุดเล็กๆ ฟูพรวดขึ้นมา
การขยายตัวนี่เองที่ทำให้จักรวาลเริ่มเย็นลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอขยายตัวอุณหภูมิก็ลดลง พอเย็นลงอนุภาคพื้นฐานอย่างเช่นควาร์กกับอิเล็กตรอน
ครับ
ซึ่งเป็นส่วนประกอบแบบว่าเล็กที่สุดของสสาร ก็เริ่มก่อตัวขึ้นมาได้
อ๋อ
แล้วควาร์กพวกนี้ก็จะมารวมกันกลายเป็นโปรตอนกับนิวตรอน
ครับผม
พอเวลาผ่านไปอีกนิดหน่อยไม่กี่นาทีเองค่ะ จักรวาลก็เย็นลงไปอีก จนเกิดกระบวนการที่เรียกว่า Big Bang Nucleosynthesis ขึ้นมา
อ่า การสังเคราะห์นิวเคลียสตอน Big Bang
ใช่ค่ะ ตอนนี้แหละโปรตอนกับนิวตรอนก็เริ่มมาจับคู่กัน เกิดเป็นนิวเคลียสของธาตุเบา
ก็คือพวกไฮโดรเจนกับฮีเลียม
ๆ ถูกต้องค่ะ ไฮโดรเจนกับฮีเลียม ซึ่งสองธาตุนี้ก็เป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ของจักรวาลมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนั้นก็ยังทึบแสงอยู่ใช่ไหมครับ ยังมองไม่เห็นอะไรที่เรียกว่ายุคมืด
ใช่ค่ะ ประมาณ สามแสนแปดหมื่น ปีแรก จักรวาลยังเป็นเหมือนเอ่อซุปข้นๆ ร้อนๆ ของอนุภาคที่เรียกว่าพลาสมา
พลาสมา
แสงเนี่ยยังวิ่งไปไหนได้ไกล เหมือนเราอยู่ในหมอกหนาทึบเลยค่ะ
อ๋อ ครับ นึกภาพออก
จนกระทั่งจักรวาลเย็นพอที่อิเล็กตรอนจะเข้าไปโคจรรอบๆนิวเคลียสได้ กลายเป็นอะตอมที่เป็นกลางทางไฟฟ้า
พอเป็นกลางทางไฟฟ้าแล้ว
ตอนนั้นล่ะค่ะ หมอกก็เริ่มจางลง แสงถึงสามารถเดินทางเป็นเส้นตรงได้เป็นครั้งแรก
อ๋อ แล้วแสงแรกที่หลุดออกมาได้นี่เอง ที่กลายเป็น Cosmic Microwave Background หรือ ซี เอ็ม บี ที่เราตรวจจับกันได้ในปัจจุบัน
ใช่เลยค่ะ
เหมือนเป็นภาพถ่ายแสงแรก หรือเสียงสะท้อนจางๆ ของ Big Bang ที่ยังเหลืออยู่
ค่ะ ซึ่ง ซี เอ็ม บี นี้สำคัญมากนะคะ ไม่ใช่แค่แสงแรก แต่มันคือแผนที่อุณหภูมิของจักรวาลในตอนนั้นเลย แล้วก็เป็นหลักฐานที่ทรงพลังมาก ๆ ที่ยืนยันว่า Big Bang เคยเกิดขึ้นจริง
เหมือนเราเห็นภาพถ่ายจักรวาลตอนยังเป็นทารกอยู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วจากก๊าซไฮโดรเจนฮีเลียมที่มองไม่เห็น กลายมาเป็นดาวฤกษ์สว่างๆ เป็นกาแล็กซี่ เป็นโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้ได้ยังไงครับ
ตรงนี้ต้องยกความดีความชอบให้แรงโน้มถ่วงเลยค่ะ
แรงโน้มถ่วง
ค่ะ แรงโน้มถ่วงค่อยๆ ดึงมวลสารพวกนี้เข้ามารวมกัน พอกลุ่มก๊าซมันใหญ่ขึ้น หนาแน่นขึ้น แรงกดดันมหาศาลตรงใจกลาง ก็จุดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันขึ้นมา
อ๋อ การหลอมนิวเคลียส
ใช่ค่ะ หลอมไฮโดรเจนให้กลายเป็นฮีเลียม เกิดเป็นพลังงานมหาศาล นั่นนะคะคือดาวฤกษ์รุ่นแรก
ดาวรุ่นแรกพวกนี้อายุสั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ดาวรุ่นแรก ๆ มักจะมีมวลเยอะมาก ก็เลยใช้เชื้อเพลิงหมดเร็ว พอหมดเชื้อเพลิง มันก็จะระเบิดตูม กลายเป็นซูเปอร์โนวา
การระเบิดนี่สำคัญมากเลยสินะครับ เพราะมันสร้างธาตุที่หนักขึ้นมา
สำคัญมาก ๆ ค่ะ การระเบิดซูเปอร์โนวาเนี่ย เหมือนกับเป็นโรงงานสร้างธาตุหนักในจักรวาลเลย มันสังเคราะห์ธาตุตั้งแต่คาร์บอนออกซิเจนไปจนถึงเหล็ก
ครับ
แล้วก็สาดกระจายธาตุหนักพวกนี้ออกไปในอวกาศ
ธาตุพวกนี้ก็กลายเป็นวัตถุดิบ
ใช่ค่ะ เป็นวัตถุดิบให้กับดาวฤกษ์รุ่นต่อ ๆ มารวมถึงระบบสุริยะของเรา แล้วก็โลกของเราด้วยที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน
มันเชื่อมโยงกับเราโดยตรงเลยนะเนี่ย
จริง ๆ ค่ะ อะตอมในร่างกายเราส่วนใหญ่ก็เคยอยู่ในดาวฤกษ์ที่ตายไปแล้วพวกนั้น
ที่เขาพูดกันว่า เราคือธุลีดาว หรือ we are stardust
ใช่เลยค่ะ ความหมายนั้นเลย
ฟังแล้วก็รู้สึกเอ่อทึ่งนะครับ นอกจากเรื่อง ซี เอ็ม บี กับเรื่องสัดส่วนธาตุแล้ว มีหลักฐานอื่นอีกไหมครับที่มายืนยันเรื่อง Big Bang
มีอีกสองอย่างที่สำคัญมาก ๆ ค่ะ อย่างแรกคือ redshift หรือการเลื่อนทางแดง
เอ่อ Redshift
ค่ะ เวลาเราสังเกตแสงจากกาแล็กซีที่อยู่ไกลออกไปมาก ๆ เนี่ย แสงมันจะดูเหมือนเลื่อนไปทางสีแดงมากขึ้น
เหมือนเสียงรถพยาบาลที่เปลี่ยนไปเวลาวิ่งห่างจากเรา
ใช่ค่ะ คล้ายๆ การหลักการเดียวกัน มันบอกเราว่ากาแล็กซีเหล่านั้นกำลังเคลื่อนที่ห่างออกไป ยิ่งอยู่ไกลก็ยิ่งเคลื่อนที่เร็วขึ้น
ก็คือจักรวาลกำลังขยายตัว
ถูกต้องค่ะ เหมือนจุดบนผิวลูกโป่งที่เราเป่าลมเข้าไปมันจะขยายตัวห่างออกจากกัน
เข้าใจแล้วครับ แล้วอีกอย่างคืออะไรครับ
อีกอย่างคือสัดส่วนของธาตุเบาๆค่ะ คือปริมาณไฮโดรเจนกับฮีเลียมที่เราตรวจวัดได้ในจักรวาลปัจจุบันเนี่ย มันตรงกับที่แบบจำลอง Big Bang Nucleosynthesis ทำนายไว้เลยค่ะ
ตรงเป๊ะๆเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ค่อนข้างแม่นยำมาก ถือเป็นความสำเร็จของทฤษฎีเลย
เป็นภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับ แต่ก็ยังมีคำถามใหญ่ที่ค้างคาใจอยู่ดี ก่อน Big Bang ล่ะครับ มีอะไรอยู่ก่อนหน้านั้นไหม
อืม อันนี้เป็นคำถามที่ท้าทายที่สุดเลยนะคะ บางทีคำว่าก่อนอาจจะไม่มีความหมายเลยก็ได้ ถ้าหากว่าเวลาเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับ Big Bang
อ๋อ เวลาเริ่มพร้อม Big Bang
ใช่ค่ะ แต่ก็มีแนวคิดอื่น ๆ เช่นกันนะคะ อย่างทฤษฎีที่ว่าจักรวาลอาจจะเป็นวัฏจักร คือมีการหดตัวแล้วก็ขยายตัวใหม่สลับกันไป หรืออาจจะมีหลายจักรวาลที่ขนานกันอยู่
โห เป็นเรื่องที่ยังต้องค้นคว้ากันต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ นักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงหากันอย่างเข้มข้นเลยค่ะ
ครับ การเดินทางจากจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ นะครับ สู่จักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลมาเป็นดวงดาว เป็นโลก แล้วก็มาเป็นตัวเราเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ การเข้าใจที่มาของเราแบบนี้ มันก็ทำให้มุมมองต่อตัวเอง ต่อโลกรอบตัว เปลี่ยนไปได้เหมือนกันนะครับ
จริงค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดกันดูนะคะ
ครับ
เมื่อเรามองดูความยิ่งใหญ่ของจักรวาล แล้วก็ต้นกำเนิดอันน่าอัศจรรย์ของเราเนี่ย การที่เราอดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามถึงความหมายของการมีอยู่ของเรา หรือว่าตำแหน่งแห่งที่ของเราในภาพรวมทั้งหมดนี้ มันบ่งบอกถึงความเป็นมนุษย์ในตัวเราได้ยังไงบ้างคะ